สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอา วาล์วนะครับ ท่อน้ำที่มันเป็นเกลียวในนะครับ บางครั้งมันหักออก ตรงนี้นะครับ มันมีก๊อกอยู่ แล้วมันก็หักออก แล้วเกลียวก็ค้างติดอยู่ข้างในเห็นไหมครับ เป็นวงอยู่ข้างใน อันนี้จริงๆผมเอาออกบางส่วนแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะใช้นี่ เลื่อยตัดเหล็กนะครับ เรามาหักเป็นชิ้นเล็กๆ ถือให้พอดี แล้วก็ เลื่อย ในแนวนี้นะครับ ให้มันเป็นร่อง อันนี้ผมเลื่อยไปแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อยถัดมาอีกให้มันเป็นแผ่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจากนั้นเราจะใช้ ไขควงแบนนะครับ สกัดเอาออกทีละชิ้นทีละชิ้น แล้วก็เมื่อสักครู่นะครับ ผมใช้ไขควงตอกออกมาละ ผมก็สกัดออกมาได้เป็นทีละชิ้น เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นชิ้นที่เราเลื่อยไว้เป็นชิ้นเป็นชิ้นออกมาแบบนี้ เห็นไหม นะครับ เนี่ยคือเกลียวที่มันหักอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนก๊อกใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวก็สกัดไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆตอกไประวังอย่าให้โดนเกลียวตัวข้างในนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสีย แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ก๊อกใหม่เปลี่ยนได้เลยครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ นี่คือผลงานเปลี่ยนก๊อกน้ำ แล้วก็ อันนี้คือตัวเดิมนะครับ มันจะมีเกลียวอยู่ตรงปลายมันตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดอยู่ข้างใน แล้วพอดีมันหักอยู่ข้างในนะครับ อันนี้คือเศษ นี่นะครับ คือเศษเกลียวที่มันหักอยู่ข้างในท่อ เราก็ใช้วิธีเลื่อย แบ่งเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงสกัดออกมา แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้ว เห็นไหมครับ เวลาเลื่อยระวังอย่าให้เลื่อยไปโดนเกลียวที่อยู่ด้านในนะครับ เลื่อยเฉพาะให้ตัว เกลียวตัวนี้ขาดเป็นชิ้นๆก็พอนะครับ แค่นี้ครับ